นาฏกับก้านรักกัน และแอบได้เสียกันแล้ว ทว่ายังไม่ทันที่ทั้งสอง จะได้แต่งงาน ก้านก็ถูกงูเหลือมรัดตาย ระหว่างที่หาของป่าท้ายหมู่บ้าน กว่าแสนเพื่อนเกลอจะกลับมาเห็น ก้านก็ขาดอากาศหายใจตายไปเสียแล้ว การเสียชีวิตของก้าน ทำให้นาฏแฟนสาวเสียใจเป็นอย่างมาก แต่หลังจากนั้นเพียงครึ่งปี นาฏกลับได้แต่งงานอยู่กินกับแสน เพื่อนของก้านนั่นเอง เวลาล่วงไปจนกระทั่งนาฏตั้งท้อง ผู้หญิงท้อง ก็มักนึกอยากกินโน่นกินนี่ไปเรื่อย นาฏเองก็เหมือนกัน เมื่อเย็นวาน เธอเห็นเห็ดโคนที่ยายศรีหาได้ ก็นึกอยากกินบ้าง จึงเอ่ยปากกับนายแสน ให้ไปหามา
พี่แสน เข้าป่าไปหาเห็ดโคนมาให้ฉันหน่อยสิ
เออ อืม
แสนมีท่าทีอึกอัก
เป็นอะไรไปพี่แสน ลำบากใจที่จะเข้าป่างั้นเหรอ
เธอเอ่ยถามไปตรงๆ เพราะเธอเองก็รู้ว่า ผัวไม่ได้เข้าป่ามาได้2 ปีแล้ว นับตั้งแต่พี่ก้านตาย
เปล่าหรอกจ้ะแต่พี่กำลังคิดว่าชาวบ้านเขาเข้าไปเก็บทุกวันมาหลายอาทิตย์แล้ว ตอนนี้มันไม่น่าจะเหลือให้เก็บแล้วล่ะ
แต่ยายศรีแกไปหามาเมื่อวาน ก็ได้มาพอจะแกงได้ชามนึงอยู่นะ
เธอโต้และทำอาการกระฟัดกระเฟียดใส่
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เข้าป่าไปเดี๋ยวนี้แหละ <laughs>
แสนยิ้มแห้งตอบ เขาไม่เคยรู้สึกยุ่งยากเท่านี้มาก่อน สายวันนี้อ้วนไม่ได้ออกไปไหน เพราะตั้งใจจะชุนแหที่ขาดให้เสร็จ หลังจากไปทำมันขาดที่หนองยายบู เมื่อ2 วันก่อน ระหว่างที่นั่งชุนแหอยู่เพลินๆนั่นเอง พลันแสนก็ถีบจักรยานตรงเข้ามาหา ที่ตะกร้าหน้ารถ มีตะกร้าสำหรับใส่เห็ดและมีดพร้า เหมือนเตรียมการจะเข้าไปหาของป่า
อ้วนไปหาเห็ดโคนกัน
ไอ้บ้า มาหาอะไรเอาป่านนี้วะ เห็ดมันหมดไปตั้งหลายวันแล้วนะมึง กูเห็นพักหลังอ่ะคนที่เข้าไปหาก็ได้แต่ตะกร้าเปล่าๆกลับบ้านมา ไม่เอาด้วยหรอกเสียเวลาชุนแหกู
ขอร้องเธออ้วนไปเป็นเพื่อนกูหน่อย เมียกูอยากกินจริงๆมันกำลังท้องไส้อยู่ด้วย
แสนจับเพื่อนเขย่าอ้อนวอน โอ้ยอะไรวะ คนกล้าอย่างมึงอะ ไม่ชวนคนกลัวผีอย่างกูเข้าป่าหาเห็ดไอ้เวล อ้วน นึกถึงป่าท้ายหมู่บ้าน ที่ตลอด5 ปีหลัง มีคนเข้าไปตายอยู่ภายในนั้น ถึง5 ศพแล้ว เริ่มต้นด้วยเด็ก3 คน ไอ้แกละ ไอ้หมง ไอ้มิง สามสิงลิงทโมน ที่ทะลึ่งพากันไปเอาไข่จงอาง ด้วยความไม่รู้จนถูกแม่งูกัดตาย หลังจากนั้นไม่นานป้าผัน ก็ถูกผัวฆ่ากลางป่าที่นั่นเหมือนกัน เพราะจับได้ว่าไปมีชู้กับผู้ชายต่างหมู่บ้าน ส่วนล่าสุดก็ไอ้ก้าน ที่ถูกงูเหลือมรัดตายเมื่อ2 ปีก่อน ตอนเข้าไปหาของป่าพร้อมกับไอ้แสนนี่แหละ นึกแล้วเขาก็ขนลุกเกลียวขึ้นทุกที
โถเพื่อน มึงก็รู้ๆอยู่ว่าป่าท้ายหมู่บ้านของเราในตอนเนี้ยมันเหมือนเมื่อก่อนซะที่ไหน
แสนสบตาเขาขอความเห็นใจ
น่าเพื่อน ไปกันสองคนกลางวันแสกๆคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ
เออ ก็ได้วะ นี่กูเห็นใจคนท้องหรอกนะ แล้วก็เป็นไปตามคาด เดินกันอยู่บริเวณชายป่าใกล้หมู่บ้าน นานเป็นชั่วโมง ก็ยังไม่พบเห็ดสักดอก นอกจากร่องรอยงัดแงะเห็ดของชาวบ้าน ซึ่งเป็นร่องรอย ที่น่าจะหลายวันมาแล้ว ส่วนคนที่เข้ามาหาเห็ดในวันนี้ ก็พบได้เพียงไม่กี่คน ไม่ได้คลึกครื้นเหมือนช่วงที่เห็ดออกใหม่ๆ กูบอกแล้ว เขาเก็บไปจนหมดก็ไม่เชื่อกู อ้วน หันไปพูดกับเพื่อนเกลอ ที่กำลังเดินก้มๆเงยๆส่องหาเห็ดตามพุ่มรก
อย่าเพิ่งรีบร้อนนะ เราเพิ่งเข้ามาได้นิดเดียวเอง เดี๋ยวตามชาวบ้านคนอื่นเข้าไปข้างในก็คงได้บ้างแหละ
แสนส่งยิ้มแย่ๆให้ เมื่อถึงบริเวณป่าไผ่ จุดที่เด็ก3 คนถูกงูกัดตาย บรรยากาศก็ดูอึมครึมน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกยิ่งบวกกับเสียงลำไผ่ เสียดสีกันดังออดแอด ก็ยิ่งชวนหลอนกันเข้าไปใหญ่ นั่น ข้างหน้านั่นแหละ จุดที่พวกเด็กๆนอนตาย อ้วนขนลุกเกลียว ตามองหาเห็ด แต่ขาก็ต้องระวังพวกงูพิษ เข้ามาแค่นี้ยังหลอนชิบหาย ข้างในจะขนาดไหนวะเนี่ย อ้วน บ่นพึมพำอยู่ในใจ ทว่าจู่ๆไอ้แสนที่เดินแยกไปทางซ้าย ก็ร้องขึ้นลั่นป่า
เจอแล้วโว้ยอ้วน
อ้วนตกใจจนเยี่ยวเล็ด แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขากลับเห็นเห็ดโคนผอมๆเพียง3 ดอกที่เหมือนจะหลงหูหลงตาจากชาวบ้านเสียมากกว่า
ไอ้ห่าเอ้ย ร้องอย่างกระถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เอาน่า อย่างน้อยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะได้เจออีก
ไอ้แสนหันมาแยกยิ้มให้ ก่อนลุกขึ้นเดินไปข้างหน้าต่อ แต่เดินหากันอีกเป็นชั่วโมง ก็ไม่เจอเห็ดสักดอก คนหาเห็ดด้วยกัน ก็ไม่เห็น ขณะเมฆ ก็เริ่มจับกันเป็นกลุ่มหนา ท้องฟ้าเริ่มขมุกขมัว คลี่คลุมไปทั่วทั้งผืนป่า
เฮ้ย กลับเถอะไว้แสน กูว่าเสียเวลาเปล่าวะ
อ้วนบอกเพื่อนไปตามตรง ทั้งที่เพิ่งเข้ามาในพื้นที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ได้เพียง2 ใน 4 ส่วน ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้น ไอ้แสนหน้าละห้อยพูดเสียงอ่อย
อยากกลับเหมือนกันว่ะ แต่ถ้ากลับไปแบบนี้มีหวังเมียโกรธตายไม่พูดด้วยไป3 วัน 8 วันแน่
แสนก้มมองเห็ดผอมๆ3 ดอกในตะกร้า แล้วถอนหายใจยาวๆ
<sighs> ลองไปอีกหน่อยแล้วกันอ้วน เข้าไปอีกสัก 2-3 กิโล ถ้าไม่เจอจริงๆแล้วค่อยกลับกัน
เฮ้ย สงสัยจะจริงอย่างที่เขาว่า มีเมียเนี่ยเหมือนมีกรรม
เพื่อนแสนยิ้มแห้ง
<laughs> เอาน่าเดี๋ยวมึงมีเมียแล้วก็รู้เองแหละ
พอเดินพ้นป่าไผ่ไปได้พักใหญ่ ป่าข้างหน้าก็เริ่มมีต้นไม้เขียวครึ้มหนาตา ป่าแถบนี้น่ากลัวกว่าตรงป่าไผ่เสียอีก เพราะคือจุดที่ป้าผัน ถูกผัวฆ่าตาย หมกป่าจนขึ้นอืด เพราะจับได้ว่าป้าผันเล่นชู้ อ้วนชักน้ำลายเหนียวคอรีบเดินเข้าไปใกล้ชิดติดเพื่อน พลันเขาเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าของใครอีกคน ทางซ้ายมือ อ้วนค่อยๆกวาดตามองไปทางนั้นแต่ไม่พบอะไร
คง หูแว่วละมั้ง
เดินไปอีกหน่อย แสนบอกให้แยกกันหา จะได้มีโอกาสเจอเห็ดเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เอง ที่เขามองเห็นหลังไวๆ ของใครคนหนึ่งเดินแวบหาย ไปทางแนวไม้ทะมึนทางซ้ายมือ
เฮ้ย ใครวะ
คราวนี้ อ้วนมั่นใจ ว่าไม่ได้ตาฝาด
เอ้าอ้วน มึงมัวแต่ยืนเหม่อทำมิวสิกวิดีโออะไรอยู่วะ มาเร็วทางนี้เห็ดเพียบเลย
ไอ้แสนกวักมือเรียกหย่อยๆ เขาเลยรีบวิ่งไปหามัน ตรงนี้ เห็ดมากอย่างที่เพื่อนบอก ตามพื้นใต้พุ่มไม้ มีเห็ดโคนแทงดอกขาวโพลนกระจายเต็มพื้น
ถ้าเจอแบบนี้อีกไม่กี่ชุดก็กลับบ้านได้แล้วเพื่อน
ไอ้แสนพูดเริงร่าตาเป็นประกาย พลางใช้ปลายมีดทิ่มดินงัดเห็ดขึ้นมาปัดปัดเศษดินออกจากก้าน แล้วหย่อนลงตะกร้า ทว่าระหว่างที่นั่งงัดเห็ดอยู่นั้น พลัน ฟ้าก็ส่งเสียงคำรามหึ่มห้ำมาแต่ไกล
แม่งเอ้ย พอเจอเห็ดฝนก็ดันจะตกซะงั้นน่ะ รีบๆเลยอ้วน อย่างน้อยๆก็พอให้ได้แกงกันสักหม้อแล้วค่อยกลับ
เขาเห็นด้วย จึงรีบเร่งเก็บเห็ดแข่งกับฟ้าฝนที่กำลังจะเทลงมา โดยไม่รู้เลยว่า มีสายตาของมัจจุราชคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ บริเวณพงหญ้าด้านหน้า มีเห็ดโคนขึ้นเห็นขาวโพลน ตัดกับอากาศสลัว อ้วนขยับตัวเอื้อมมือเข้าไปเก็บ พลันเสียงขู่ฟ่อดังขึ้น พร้อมกับหัวมนทู่ขนาดใหญ่ ที่พุ่งฉกออกมา อ้วนกระโดดโหยงถอยหลังเหมือนติดสปริง
งูไอ้แสนวิ่งไว้
เท่านั้นเอง เขาทิ้งตะกร้าเห็ด หันหลังกระโจนวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต อ้วนกับไอ้แสนพากันวิ่งล้มลุกคลุกคลาน มาไกลแค่ไหนไม่รู้แต่หยุดเหลียวไปมอง ก็ไม่เห็นเจ้างูจงอางนั่นแล้วจึงพากันทรุดนั่งพักเหนื่อยที่โคนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของผืนป่าเหมือนกัน เพราะเหลียวไปทางไหนก็ดูเขียวครึ้มทะมึนไปหมด แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่บริเวณนี้ จะมีพวกเถาวัลย์ ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก โล่งใจจากงูแต่เหมือนว่าพวกเขา จะหลงป่าเสียแล้ว
นี่เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ไหนกันวะไอ้แสน
มันก็คุ้นๆอยู่นะ แต่ยังบอกไม่ถูกว่ะ เพราะกูไม่ได้เข้าป่ามา2 ปีแล้วอะ
แสนค่อยๆกวาดตามอง ไปยังป่ารายรอบ
แต่คิดว่า เราสองคนน่าจะหลงเข้ามาลึกเหมือนกันว่ะ
มันจะใช่แถวป่าที่ไอ้ก้านตายปะวะ
เขาหลุดถามออกไปอย่างลืมตัว ทำเอาแสนถึงกับหน้าเสีย
ไอ้บ้าเอ้ยยิ่งเสียวๆอยู่ มึงพูดถึงเรื่องอื่นไม่ได้เหรอ
แต่ขณะที่เพื่อนทั้งสอง กำลังบ่นกันอยู่นั่นเอง สายลมที่พัดราวป่าดังอื้ออึง ก็นำพากลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ลอยมากระทบคานประสาทของคนทั้งสอง
อ้วน กูว่า เรารีบออกไปจากป่านี้เถอะนะ
ไอ้แสนพูดเสียงสั่น ชี้มือไปทางทิศเดิมที่วิ่งมา
แต่จะไปจ้าเอ๋กับไอ้จงอางนั่นหรือเปล่าวะ
ป่ามันออกจะกว้างอะ คงไม่แจ็คพอตแตกหรอกมั้ง
ทว่ายังไม่ทันได้ออกวิ่ง เสียงร้องช่วยด้วย ของใครคนหนึ่ง ก็ดังมาจากแนวป่าที่อยู่ไม่ไกล
ไอ้แสน ได้ยินเหมือนกูปะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ได้ยิน แต่เราสองคนน่าจะหูแว่วไปเองว่ะ ฟ้ามืดครึ้มฝนขนาดนี้ คนปกติที่ไหนจะมาอยู่ในป่าล่ะ เว้นแต่พวกเราสองคนน่ะ
ไอ้แสนดูลวนลาน จะคว้ามือเขาออกวิ่ง แต่เขารั้งไว้
แต่กูว่าไปดูซะหน่อยดีกว่าเพื่อเป็นชาวบ้านที่เข้ามาหาของป่าเหมือนกับเราอ่ะ จะได้ไม่เกิดเหตุสลดแบบเดียวกันกับไอ้ก้านไง
อ้วนตัดสินใจฉุดแสน ให้ออกวิ่งไปทางต้นเสียง แล้วก็พบว่า มีชาวบ้านกำลังถูกงูเหลือมใหญ่ รัดอยู่กับพื้นจริงๆ
นั่นปะไร
อ้วน รีบกระโจนไปคว้าหางงูไว้ แล้วตวัดอ้อมไปทางด้านหน้า เพื่อจะคลายวงรัดของมันออก แต่งูเหลือมบ้านี่ นอกจากจะตัวหนักแล้วกลิ่นสาบก็เหม็นรุนแรงเหลือเกิน แก้งูไป ต้องทนกับกลิ่นเหม็นไปพลาง ขณะชาวบ้านคนนี้ก็ดิ้นเขย่าตัวไม่หยุด
โอ้ยโถ่เอ้ยอยู่นิ่งๆก่อนสิลุง ฉันกับไอ้แสนเนี่ยทำงานลำบากนะ
ก็ช่วยเร็วๆหน่อยสิ ตัวกูจะเน่าอยู่แล้วเนี่ย
เสียงเย็นๆดังขึ้น จนทำให้คนทั้งสองชะงักค้าง ปล่อยมือจากงู
ไอ้ก้อน
ร่างที่เห็นเป็นชาวบ้านในทีแรก แท้จริงคือผีไอ้ก้านนี่เอง เสียงของเขาขาดหายไปในลำคอ เช่นเดียวกับไอ้แสน ที่ถึงกับยืนช็อก ปากอ้าตาค้าง ผีไอ้ก้าน ค่อยๆหยัดกายลุกขึ้นยืน ทั้งที่งูเหลือมยังรัดพันอยู่กับตัว แล้วจ้องเขม็งไปทางไอ้แสน เสียงแหบต่ำ ดังออกมาจากปากขาวซีด ที่แทบไม่ได้ขยับ
ไอ้แสน มึงจำเหตุการณ์ที่มึงจมน้ำในตอนเด็กได้ไหม เพื่อนคนอื่นเขาตกใจวิ่งหนีกันหมด เว้นแต่กูนี่แหละ ที่เสี่ยงชีวิตกระโดดลงไปช่วยมึง ที่มึงรอดชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะกู ตั้งแต่วันนั้น กูถูกงูเหลือมรัด แต่มึงกลับไม่คิดช่วยอะไรเลย วิ่งหนีเอาตัวรอด จนกูพลาดท่าถูกงูเหลือมรัดจนตาย นี่เหรอเพื่อนที่กูอุตส่าห์รักเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง
ผีไอ้ก้านก้มหน้า ร้องไห้
แล้วที่มึงไม่ช่วย ก็เพราะมึงอยากให้กูตาย เพื่อที่จะเอานาฏไปเป็นเมียใช่ไหม ไอ้เพื่อนชั่ว กูรอมึงกลับเข้าป่ามานานแล้ว วันนี้แหละ กูจะเอาชีวิตมึง
ผีไอ้ก้านตรงเข้าหา ขณะไอ้แสนยืนตัวสั่นงันงก
อย่าทำอะไรกูเลย กูผิดไปแล้ว
อ้วนที่เห็น และเข้าใจเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น รู้ว่าไอ้แสนนั้นผิดเต็มประตู แต่อย่างไร เขาก็ไม่อยากให้มัน ต้องจบชีวิตลงแบบนี้ จึงพยายามจะเปล่งเสียงร้องห้ามผีเพื่อน ทว่าเสียงนั้นก็ดังอยู่แค่ในลำคอ แต่แล้วไอ้แสนก็ได้สติ หันหลังกลับ ออกตัววิ่งในทันที อ้วนวิ่งตามหลังไปติดๆโดยมีเสียงหัวเราะของไอ้ก้าน อย่างดังไล่หลัง แข่งกับเสียงอื้ออึงของลมฝน
ไอ้เพื่อนชั่ว มึงไม่มีทางหนีรอดไปจากป่านี้ได้หรอก <laughs>
อ้วนสับเต็มเหยียด เพื่อจะตามเพื่อนให้ทัน ทว่าขาเจ้ากรรมดันไปเกี่ยวกับเถาวัลย์จนล้มหน้าขมำพอกำลังจะลุกขึ้นวิ่งต่อเงาร่างของผีไอ้ก้านก็กระโจนข้ามตัวไป ส่วนไอ้แสน วิ่งหนีไปได้ไม่ไกล มันก็สะดุดเถาวัลย์ ล้มแบบเดียวกัน ผีไอ้ก้านกระโจนขึ้นค่อม กำบีบคอ ไอ้แสนดิ้นพล่าน ตะเกียกตะกายพยายามเอาชีวิตรอด อ้วนตัดสินใจ วิ่งเข้าช่วยทั้งที่กลัว พลันอากาศสลัวเลือนตรงหน้า ได้ปรากฏเงาร่างของผีป้าผัน ขึ้นต่อหน้าต่อตา อ้วน เลยต้องเบรกตัวโก่งอยู่ตรงนั้น ผีป้าผัน มองไปที่ศึกระหว่างคนกับผี เอ่ยขึ้นด้วยเสียงเย็นๆ
พอได้แล้วไอ้ก้าน เรื่องความพยาบาทอาฆาตแค้น ข้าเองก็เคยผ่านมาแล้ว เลยอยากมาเตือนว่า มันไม่มีประโยชน์หรอก ที่จะทำแบบนี้ ถึงเองฆ่าไอ้แสนตาย แล้วเองได้อะไร ชีวิตเองกลับฟื้นคืนขึ้นมางั้นเหรอ ไม่เลย มีแต่จะสร้างเวรสร้างกรรมผูกกันต่อไปไม่รู้จักจบสิ้น ฉะนั้นเองปล่อยมันไปเถอะ
ผีไอ้ก้านที่นั่งคร่อมอยู่บนตัวไอ้แสน ชะงักค้างนิ่งอึ้ง
ตอนนี้อีนาฏก็ท้องได้2 เดือนแล้ว ถ้าเองฆ่าไอ้แสนตาย ใครจะดูแลมัน ชีวิตที่เหลือของมันคงลำบากไม่น้อย
แต่มันทำกับข้า
ผีไอ้ก้านหันมาประจันหน้ากับป้าผัน
ที่ไอ้แสนใช้อารมณ์ชั่ววูบ ปล่อยให้เองถูกงูรัดตายแบบนี้ ก็คงเป็นเวรกรรมที่เองเคยสร้างกันตั้งแต่ชาติปางก่อนนั่นแหละ ตอนนี้ลึกๆแล้ว ข้าก็รู้ว่ามันเสียใจกับสิ่งที่มันทำไป เอาอย่างนี้ ถ้ามันบวชอุทิศส่วนกุศลให้ เองจะยอมให้อภัยมันไหม
ผีป้าผันก้มมองไปทางไอ้แสน ที่ยังนอนตาเหลือกเนื้อตัวสั่นเทาอยู่กับพื้น
แล้วเองล่ะว่าไง จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนได้ไหม
ไอ้แสนรีบพยักหัวงึกงึก ผีไอ้ก้าน จ้องเขม็งไปที่ร่างของไอ้แสนตรงหน้า อยู่อีกครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น ถอยออกห่าง สีหน้าทะมึงทึงเมื่อก่อนหน้า แปรเปลี่ยนเป็นความเศร้าสร้อย มีน้ำตามันมองไปที่ป้าผัน และย้อนกลับไปมองที่ไอ้แสนอีกที ก่อนพูดเย็นๆอย่างแผ่วระโหย เพียงสั้นๆว่า
ไอ้แสน มึงดูแลนาฏให้ดีๆล่ะ ไม่งั้นกูจะกลับมาหักคอมึง
แล้วร่างของผีไอ้ก้าน กับผีป้าผัน ก็ค่อยๆมาลายไปในอากาศสลัวเลือน ไอ้แสนลุกขึ้นนั่ง ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับสายฝนชุ่มฉ่ำ กระหน่ำเทลงมาพอดี เขาเข้าไปประคองมันให้ลุกขึ้น แล้วพากันเดินออกจากป่า โดยไม่ได้เห็ดโคนกลับบ้านแม้แต่ดอกเดียว แต่นั่นใครจะสน เพราะการมีชีวิตรอดกลับออกจากป่า ได้กลับไปหาครอบครัว อันแสนอบอุ่นนั้น คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วของชีวิต เหตุการณ์ในครั้งนี้ คงอยู่ในใจของไอ้แสน ไปอีกนานแสนนาน ชนิดไม่รู้ลืม